สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นจังไดค่ะ ทุกคนอยู่ทางบ้านสำบายดีกันบ่ค่ะ ส่วนนางอยู่กับสำบายดีจ้า มามากินข้าวเที่ยงกับนางอยู่จ้า มาเบิ่งนางอยู่อันได้ส้มตำคือเก่าแหละจ้า นางกินบ่เบื่อจ้าส้มตำกินบ่เบื่อกินยามใดก็แซ่บฉันขาดเธอไม่ได้จริงๆก็แม่นส้มตำนี่แหละจ้า อันผักแกล้มนางอยู่ก็มีคือเก่าแหละจ้า มีแรดิช มีอันผักชีลาว มีอันมะระขี้นกคือเก่าแหละจ้า กวางตุ้ง กากหมู แคบหมู สลามี่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ไอ้เส้นขนมจีน นี่ค่ะ แล้วก็มีไก่ด้วยนะคะ ไก่หมุนนะคะ หมุนหน่อย หมุนให้ท่านผู้ชมดูหน่อย <laughs> ส่ายสะโพกโยกซ้ายโยกขวานะจ้ามา หาหมู่คุย มีคุณไก่ด้วย มานี่ละจ้า นี่ละเมียไอ้พริกปาปริก้าจ้า นี่ล่ะมีบักเขือ <laughs> กินด้วยกันนะคะ นางอยู่อันกินแล้วนางอยู่ก็สิออกไปอันช็อปกับลูกสาว ลูกสาวเพิ่นชวนจ้า แต่ว่าตอนนี้เพิ่นแต่งโตวอยู่นางอยู่ก็เลยอันว่าเออเดี๋ยวแม่สิอันตำบักหุ่งกินก่อนออกไปว่าซั่น <laughs> เพราะว่านางอยู่บ่อยากออกไปกินข้างนอกแหมจ้า เพราะว่าอั่นห่างเที่ยออกไปแล้วเขาพาแวะกินเขาก็พากินอัน เป็นพวกอาหารฝรั่ง เป็นพวกอันอาหารเม็กซิกันจั่งซี้นางอยู่บ่ค่อยมักปานใดจ้า นางอยู่เลยว่าเออเดี๋ยวกะซั้นแม่กินข้าวออกไปเลยแต่ว่าเพิ่นขึ้นแต่งโตวอยู่เดี๋ยวเพิ่นลงมา <laughs> สิออกไปเที่ยวกับลูกสาวจ้ามื้อนี้ วันนี้แม่ลูกจะไปช็อปนะคะ จักสิไปเบิ่งหยังไปเปิดหูเปิดตาจั่งซั้นล่ะจ้า เพราะว่ามื้อนี้วันเสาร์เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยว่าอั่นแม่ปะไปช้อปปิ้งว่าซั่น <laughs> มาแล้วจ้านางอยู่กินอันส้มตำนางอยู่ก็สิใช้มือคือเก่าแหละจ้า มันจั่งแซ่บมันจั่งได้เลียมือดูดนิ้วเนาะค่ะเนาะ มาเด้อมากินนำกัน อืม แซ่บคักจ้า อืม หักปีกซะบ่
No.
<laughs> นะจ้าหักปีก อืม แซ่บคักจ้า อยู่บ้านเราได้หยังกินเนาะจ้า อืม อืม เว้าเรื่องตำบักหุ่งเนาะจ้ะ นางอยู่ขาดบ่ได้ดอก กินสามสี่เที่ยต่ออาทิตย์พู้นจ้ะ เกือบแทบซุมื้อก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ ขาดบ่ได้ดอกนางอยู่ <laughs> ขาดปลาแดกขาดน้ำปลานางอยู่สิลงแดงตาย อืม อืม Radish แซ่บ อืม อืม นางอยู่กินอันอาหารจั่งซี้นางอยู่อุ่นท้องนางอยู่อิ่มจ้ะ มีแฮงท้อง คันสิให้นางอยู่ออกไปกินอาหารเม็กซิกันอาหารนั่นฝรั่งจั่งซี้นางอยู่บ่ค่อยปานใด กินได้จ้ากินได้แต่ว่าก็กินบ่อุ่นท้องแหม <laughs> ผู้ใดว่าคือนางอยู่บ่ ลูกสาวชวนแม่ออกข้างนอกจักสิได้หยังเนาะจ้ะ ไปหาเบิ่งเสื้อผ้า เปิดหูเปิดตา ไปกับลูกสาว วันนี้แม่ลูกจะออกไปช็อปไปเที่ยว <laughs> นางอยู่อั่นไปนำนำอั่นลูกสาวยามใด เขาว่าพี่กับน้องเด้จ้ะ เขาบ่ว่าลูกว่าแม่เด้จ้ามาเด้อ อืมไก่กะสิกินเป็นโตเลยเด้อจ้ามันยังแซ่บ <laughs> มาเด้อมาเด้อมากินด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลย ส้มตำแซ่บนัวบายนางยุ <laughs> อืมเจริญอาหาร อืมมาเด้อจ้า อืม
No.
หืม แซ่บคักจ้า เอามาโชว์พี่น้อง กินบ่หมดดอก มันอยู่บ่ทันอยากสับเนาะจ้ะเนาะ มาฉีกกินเป็นตัว คันสิเอานอนพี่น้องก็สิบ่เห็น ก็เลยเอาเพิ่นมานั่งคุยนำ <laughs> กินไปแล้ว ดึงปีกไปแล้วจ้า เสียคือโพดโพกโม่บักแตงแต่นางอยู่ซั่นเนาะกินไก่หมดเป็นโตเนาะ <laughs> กินหมดเป็นโตแต่แล่นก็สิเลี้ยงไหวบ่ มาเด้อจ้า อืม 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 ขาดบ่ได้ดอกจ้าอาหารอีสาน แฮ่งตำบักหุ่งนี่ขาดบ่ได้เลยล่ะ อืม กินยามใดก็แซ่บ <laughs> มาเด้อมาเด้อ อืม อืม มีสองมือกับหนึ่งปากก็บ่ว่างจ้า เต็มทั้งสองมือเลย <laughs> มาเด้อกินกับนางเยอะ อืม อืม
No. No! No!
อืม มีแต่แนวแซ่บๆจ้า อืม อืม หิวข้าว <laughs> บางคนเพิ่นก็อั่นคอมเมนต์นางอยู่มาเนาะค่ะเนาะ เวลากินลองบ่เว้าจักคลิปเบิ่งกันน่าว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวอั่นคลิปหน้าเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งกินแบบบ่ต้องเว้าเนาะค่ะเนาะ อืม อืม เป็นจั่งบุญเด้อค่ะ ผู้ใดสุขภาพดีกินข้าวแซ่บนอนหลับนี่ ถือว่าบุญหลาย <laughs> เห็นบ่นางอยู่กินข้าวแซ่บนี่ กินหยังก็แซ่บ คันเป็นอาหารอีสานกินหยังก็แซ่บ อาหารบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ มาเด้อ อืม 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 แซ่บคักแซ่บแน่จ้า แซ่บอีหลีหรอแซ่บกระดอกกระเดี้ย แซ่บหมดเมือง <laughs> มาเด้อมาเด้อ พาพี่น้องมากินอีกแล้ว มายั่วน้ำลายพี่น้องอีกแล้ว อืม อืม
No.
มา หมุนให้หน่อย หมุนให้ดูหน่อย อืม ลูกสาวนั่งอยู่บ่ทันลงมาอยู่จ้ะ เพิ่นสิกินนำบ่บุนี่ เห็นบ่กินนางอยู่สิฟาดผู้เดียว <laughs> จักสิกินหมดบ่หมดดอก อืม พวงคนเนาะค่ะเนาะเขาจะว่า นางอยู่ผู้น้อยๆเห็นเวลากินคือกินหลายแท้เพิ่นว่ากินไปใส่ใส่ <laughs> ปานเทลงสางเอาโลด <laughs> มันแซ่บเนาะค่ะเนาะ มันก็ไหลลงไปใส่พุงนั่นล่ะ <laughs> นางอยู่อั่นผู้น้อยๆกินหลายผู้ใดก็ว่าอยู่ แต่ว่าก็ กินก็บ่ใหญ่นำเขาจักเที่ยจ้า <laughs> ลูกสาวคือสิบ่กินนำดอกบ่ทันลงมา เพิ่นกินได้เพิ่นก็นิดเดียวจ้า จักเพิ่นสิกินหยังหรือเพิ่นสิออกไปกินข้างนอก อืม แซ่บคักจ้า สวยบ่คะ อืม แต่งตัวแข่งลูกสาว แต่งไว้โลดนะจ้าเนาะ อืม เพราะว่าคนเฮาอย่าหยุดสวยว่าซั่นนะว่า อย่าหยุดสวย แต่งไว้ให้ผัวฮักผัวหลง <laughs> อืม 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 หมากมะระมันอยู่ก็หลายหลายเด้ เออไปซื้อมาตั้งสองแพ็ค ห่างเที่ยนางอยู่ก็กินบ่ทัน เดี๋ยวนางอยู่ว่าสิอ่อมไก่เนาะค่ะเนาะอ่อมไก่ใส่มะระพร้อม ผักชีลาวนางอยู่ก็ยังอยู่สองกำจ้า <laughs> เดี๋ยวมื้อใดสิอ่อมไก่กินอีก นั่นล่ะ โอ้ยกินแม่กินหมดก่อนน่ะเด้อลูกเด้อ แม่กินหมดแล้วนะไม่เหลือไว้ให้เด้อ <laughs> น่าลงมาหลาย
No.
เพิ่นแต่งโตอยู่จ้า อย่าแต่งงามลืนแม่เด้อ <laughs> อย่าแต่งสวยเกินแม่เด้อ ให้แม่สวยมั่ง <laughs> ให้คนย่องแม่แหน่ เนาะจ้ะเนาะ <laughs> อืม คนก็ถามอยู่ว่าลูกชายลูกสาวนางอยู่จักปี ลูกสาวอยู่เพิ่นอั่นเพิ่งยี่สิบสองจ้า ลูกชายอยู่กับเพิ่งอั่นยี่สิบสี่ ว่างั้นเดือนที่แล้วนั่นแหละ <laughs> นี่จ้า แม่สี่สิบห้า ใกล้สิย่างสี่สิบหกเลยจ้า เป็นจั่งใด อืม อืม หมดเมืองความแซ่บเลยจ้ะ อืม อยู่เริ่มอิ่มแล้วได้บัดนี้ เอาอีกจักคำก่อน อืม นี่จ้า อิ่มแล้วได้บัดนี้ กินไก่ไปเมื่อไอ้เกือบหมดเครื่องโตเนาะจ้ะเนาะ อืม นี่จ้า ส้มตำก็เหลือนิดเดียว เดี๋ยววันหาลูกสาวเพิ่นลงมาต่อมากินเนาะค่ะเนาะ เอาเนาะค่ะเนาะ กะสั้นมื้อนี้คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ